ดูดีๆนะ Go <laughs> รอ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  วู้ อะไร ไม่ค่อยมาเลย
ไปแล้วตัวหนึ่ง
Ready go
อย่าหันหน้าให้
Ready go go ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บางปูนะครับ ใครอยากมาก็มาได้ครับผมไม่ว่า ไม่ว่ากันนะฮะนี่
จบยังจบจบจบ
งั้นผมขอจบอย่างนี้แหละโอ้ย